Radio check นะครับ one two three four five อ่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ป่ะ ยี่สิบเจ็ด นะ อันนี้น่าวันที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้ ก็วันนี้พี่อาบัสจะเข้าสู่ episode ในเรื่องของการ training จะใช้ว่า training หรือ vlog หรือแบบเอ่อ broadcast อะไรก็ได้นะ แต่ว่าหลักๆแล้วคือเนี่ยพี่อาบัสจะพูดถึงธุรกิจทุกธุรกิจทุกธุรกิจทุก segment ทุกธุรกิจทุกการวน loop นะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะเลี้ยวรถก่อน ต้อง ก่อนอื่นเนี่ยต้องพูดในทุกๆ episode นะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยสำคัญมากนะครับถ้าเป็นผู้บริหารหรือทีมนะครับทีมบริหารเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยแนะนำเลยนะครับก่อนเข้าทำงานครึ่งชั่วโมงก็ได้วิ่งเหยาะๆอย่าให้เหงื่อมันมันท่วมอะดรีนาลีนมันวิ่ง แล้วก็อาบน้ำร้อนๆนะครับในฟิตเนสแล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงในเรื่อง Fitness First แล้วก็ Jet Fitness กับการเข้ามาครองของส่วนแบ่งการตลาดด้วยนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอเข้าสู่ใน episode ของธุรกิจอสังหากับการวน loop นะครับคลิปวิดีโอนี้ขอใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาที เข้าใจรัดสั้นตรงยาวอธิบายเรื่องที่ยากให้เป็นเรื่องที่ง่าย ธุรกิจอสังหาการวน loop เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมี cycle ของมันเหมือน cycle ที่ทุกๆรอบ แปด ปี เจ็ด ปีนะครับที่จะมี cycle ในการวน loop ในการเปลี่ยนถ่ายธุรกิจของธุรกิจไปสู่ธุรกิจของอีกธุรกิจหนึ่งหรือการคิดนอกกรอบอสังหาก็เหมือนกันนะครับตอนนี้พี่อาบัสก็จะแยกเป็นส้มอ่าส้มน้ำเงินแดงโอ้ยเหมือนการเมืองเลยนะแต่ไม่ได้พูดการเมืองนะครับสีของแบรนด์เนี่ยเป็นความชัดเจนเดี๋ยวไปพูดอีกอีกอีก episode หนึ่งในเรื่องของการทำให้สีของแบรนด์เป็นสัญลักษณ์ของเอ่อตัวธุรกิจที่เราทำอยู่นะครับอสังหาก็จะมีส้ม Sc น้ำเงิน แอล เอช แดง เอ พี เอ่อเขียวพฤกษาเอ่ออะไรอ่ะแล้วก็ขาวส้ม Origin นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสีเนี่ยคือเห็นปุ๊บแล้วลูกค้ารู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์ของยี่ห้อนี้แน่นอนนะครับก็ก็ต้องบอกว่าทุกทุกอสังหาทุก sector เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนถ่ายระหว่างเอ่อเอ่อผู้ให้บริการอสังหารายใหญ่วน loop มาเป็นผู้ให้บริการอสังหารายเล็กเลยก็มีรายเล็กชนิดที่เรียกว่าปลาเล็กกินปลาใหญ่อาศัยความคล่องตัวแล้วก็ไวแล้วก็รวดเร็วส่วนปลาใหญ่เนี่ยกว่าจะเปลี่ยนแบบผังกว่าจะเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมันยากเพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวให้เป็นปลาเล็กอยู่ตลอดเวลาในกลุ่มอสังหานะครับเราจะปรับตัวได้ทุกธุรกิจไม่ว่าอสังหาจะเป็นแนวราบแนวดิ่งแล้วก็แนวแนวแนวใต้ดินนะอนาคตนะครับบางประเทศเนี่ยก็เริ่มทำอสังหาลงใต้ดินแล้วนะ นะครับ ทีนี้การวนลูปคืออะไรก็คืออย่างเมื่อกี้ที่พี่อาบัสพูดไปก็คือจากธุรกิจอสังหาขนาดใหญ่ แพ้อสังหาขนาดเล็ก เพราะว่ามีความคล่องตัวกว่า ก็เหมือนธุรกิจแหละครับ นะครับ แล้วก็อสังหาธุรกิจขนาดเล็ก อาจจะโดนอสังหาธุรกิจขนาดกลางมา disrupt ถ้ามีกลุ่มคนที่คิดเป็นแล้วก็มองเห็นลู่ทางหรือมองเห็นโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้คนเก่งไปอยู่ในมือของอสังหาบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะ นะครับ ก็มันจะถูกการวนลูปแบบนี้ เมื่อก่อนเนี่ยต้องคิดก่อนเลยว่าอ่ามันอาจจะเป็นทุกๆเอ่อยี่สิบปีใช่ไหม แต่ระยะเวลายิ่งเราอายุเยอะยิ่งเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยีไวขึ้นเท่าไหร่ มันจะยิ่งถูก shortcut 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 แต่อสังหาเนี่ยจะกระทบเทือน อ่าจะเห็นผลในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจชัดเจนสุด แล้วก็อาจจะเห็นผลในเรื่องของ อ่าการเปลี่ยนถ่ายหรือว่าการวนลูปเนี่ยช้าสุด เพราะว่ามันเป็นอสังอ่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ใช้เงินเยอะ แล้วก็ใช้เงินจม แต่ธุรกิจไม่ว่าจะดีจะร้ายของประเทศนั้นน่ะ มันสะท้อนได้ถึงอสังหาก่อน นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามองเห็นตรงนี้ได้ แป๊บนึงนะเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะฮะ ก็กับปกตินะพี่อภัส อาจจะ <laughs> เปลี่ยนโหมดไว้นะ พี่อภัสจะชอบ เรียนรู้แบรนด์ธุรกิจฟิตเนส แล้วก็มันเป็นการเช่าพื้นที่อ่ะ มันก็ทำให้เราต่อยอดในเรื่องของไอเดียแล้วก็ความคิดได้ไปในหลาย sector หลายหมวดธุรกิจนะ ก็ ก็ตอนนี้ก็อยู่อโศกนะครับ ก็ธุรกิจซบเซาแต่มันจะมี key point หนึ่ง ที่ถ้าเงินลงมาปุ๊บอ่ะ มันฟื้นฟูเลย หรือถ้า agent ลงปุ๊บอ่ะ มันจะฟื้นฟูเลยนะและ เทคนิคนี้ใช้ได้ทุกประเทศด้วย เดี๋ยวไปพูดต่อใน episode หน้า ก็ในการวนลูปก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไร ที่จะ fix มันได้ แต่ถ้าเรามองเห็นในเรื่องของตัวเราเอง ธุรกิจเราเอง แล้วก็ไปมองเห็นธุรกิจอื่น เราจะเห็นว่าเอ้ย เมื่อไหร่ที่เราจะควร perform แต่การ perform ของแต่ละรอบแต่ละ cycle เนี่ย มันจะร่นระยะเวลา หรือเราจะขยายระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับผู้นำของธุรกิจหมวดนั้นเลยนะครับ นะ ก็ฝากไว้นะครับ ทุกธุรกิจมันมีการวนลูปนะ มองให้เห็น มองให้ต่าง แล้วก็เราจะเห็นในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจเราได้ง่ายขึ้น อันนี้ใช้ได้ในระดับ ประเทศด้วยนะครับ ระดับผู้นำ I talk with about the assets if uh, have everything is a loop three year five years twenty years and thirty years something like that about the assessment to home condominium and everything have have a loop. You can change the language when I say it, or you can change the uh, everything about my podcast can use with your government and your country and your uh, management. สวัสดีครับ